มาแม่ โอ้ย อึกอากอึกอากจังซั่นเลย
อีหละ สิพาไปกินของแซ่บๆแม่
จ้า อยู่ไส
ลูกลูก
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวหาแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวข่อยเอาปลาแดกก่อนแป๊บนึง รู้สึกว่าแซ่บ ไป
โอ้ยเดี๋ยวหัว
มาแล้วนะ
โอ้ยนี่เอาแล่นแล่นเลยเนี่ย อยู่ไส เอาอ้ายเจ้าคือพาข่อยมาปูสาดอยู่พี่
เอาบ่คิดหยังหรอกมามามา
โอ้โอ้บ่คิดหยังก็บ่คิดหยังสั่น ตรงนี้ได้บ่
นอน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 
อ๋อสิให้ข่อยนอนเฮ็ดหยัง
นอนลงนอนลง
เอาเจ้าสิให้ข่อยนอนเฮ็ดหยัง เอา เอาคือเป็นจังซี่เอาจังไดต่อมาเนี่ย ฮะ
เอานอนลง
เจ้าสิให้ข่อยนอนท่าใด
นอนท่าได้ก็นอนนอน
เอาตามสบายบ่ โอเค นอนแล้ว
มาลูกแม่ มาที่แตก จะนอนไหน
เอา เดี๋ยวสิให้นอนให้หยังวันนี้เอา
มีดอยู่ไสบัดนี้
เอา มีดดูสายบัน
เขียวเอาเขียวกัด
โอ้ยแก้วมันจะกัด ขาดว่ะ
เอาลองกัด ลองกัดเบิ่ง ได้อิหยังนี่ใส่ นี่ ปลาแดก เนี่ยแซ่บเอาบ่ล้างบ่ เอาปอกบักม่วงเด้อสิแกะนี่ค่ะ
อาเจียน
อย่าเฝ้า โอ้ยหอม หอมปะ
หอมหอม
คือปอกยากแถมไม่ดีเดี๋ยวสียำสู้ได้ไม่เขียวมานะ โอ๊ยตอนใหญ่คน ยันยำไม่ได้ หวังดีได้เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ คนก่อนแล้วปลาแดกนะ อ่ะ เส้นเบิงแซ่บบ่ แซ่บบ่
รู้แถววะ
ถูอยู่สองมือที่แล้วเลย
เนี่ย
แซ่บเพื่อเราแหละ กินไปแล้วเอากิน จิ้มหน่อยแฮะ
อืมแซ่บ
เป็นไง
ไอ้กะขาเจ้าโดนเนาะแม่เศร้า
อ๋อกำมาแล้วนี่เดีย
เย้
เป็นหยังอุ๊ยมาสาสมีเนือง จม มาสาดิแซ่บบ่กินได้หลาย แซ่บบ่
แซ่บเยอะ
เออ คนเบานำ เอาหูไว้ในคอบ่ อืม กินแล้ววี่ทีอันนี้ดีอ่ะ มันเฮีย จากเขียวคอยว่าหัน แซ่บแซ่บ เหลืองหน่อยนึงว่าเป็นหยังดอก มันสิสุก อ๋อ สมดีเนาะ เอามันเป็นจังไดกันนี่กินว่าปากว่าเตียง
มันแซ่บ
เอา แซ่บพูดไปออกอย่างงี้ป่ะ
แมวเอ้ยกูเลยมึงนั่น แก่กูว่างูปลอมตัวนี้ แม่เอ้ยตาต้นตัวตัว